สบายดีพี่น้อง สบายดีแลงๆ พี่น้องเอ้ย มาเอาเบียร์กับพ่อใหญ่ผู้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่น้องอาเต้ แล้วก็น้องอาเต้พี่น้องเอ้ย มาเอาตอนค่ำๆ พี่น้อง งาม งาม อยู่ไสเฮือน
นี่
นี่บ่ เออ หลังนี้ แม่นติ
แม่น
เฮือนไผ เฮือนไผ
เฮือนเอื้อยมีทับ
เฮือนเอื้อยมีทับ สบายดีป้าลุงก่อนไหม ไวๆ มาแพงนะ แพงนะ นั่น นั่น น่า พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เข้าไปเอาเบียร์อยู่พี่น้อง แบบว่ามาตอนค่ำเอา เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิไปบุญงานบุญพี่น้องเอ้ย มื้ออื่น ก็เลยมาตอนค่ำ เพราะว่าตอนเช้าย่านบ่พากันบ่ว่างเด้
หิว
ก็เลยพากันมา เอ๊ะ
รถใหญ่เป็นอะไร
รถใหญ่
รถใหญ่รถน้ำมันทำ
เออ รถใหญ่รถน้ำมัน มากับน้องอาเต้แน่ เพราะว่าเพิ่นอยากมาพี่น้องเอ้ย บ่ น้ำอยากมาบ่ น้ำอยากมาเห็นเอื้อยมีทับบ่ เออ
เสียงใดรถใหญ่เด้
เอิ้นดู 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 เอิ้นเอื้อยดู
เสียงใดรถจักร
จักร ลักได้รถจักรเด้เพิ่นว่าแม่นบ่ มึงห้ามลักไล่รถบ่
น้ำเด่น
น้ำเด่น
เด่น
เอ้ย น้ำเด่นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อันนั้น
น้ำ ให้ไผกิน ให้บ่ห้ามกินบ่ ไผน่ะ ไผน่ะ
หิว
หิว ไผอยู่ในนี่น่ะ
ไอ้เต้
แม่เต้ เออ กินเลยนะ อ้าย ตายแล้ว ตายแล้ว เอาหน้าคุ้งนั่นน่ะ เอา ได้ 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 เอา มันเข้ากล้องมาเลยนั่นน่ะ
เอานม นม นม นม
สบายดีป้าลุงดู สบายดีป้าลุงดู
กินป้าลุงเบิดเด้อ
เออ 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 พี่น้อง เออ มาแล้วพี่น้อง
ພໍ່ ລູກປືນຢູ່ໃນລົດກໍມີ.
ເອີ ໃສ?
ນີ້
ລູກປືນ.
ເອີ ເຫັນແລ້ວ ໝົດປືນ.
ເອົາໄປ
ປຸ້ງ
ໃສບັກຫຳ? ນີ້ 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 ເບິ່ງໃຜນີ້ ໃຜນີ້? ໃຜ? ໃຜ? ຕາຍ ຕາຍ.
ເອົາມາ.
ເອີ ໃຜເບິ່ງດູ ໂອ້ຍ ເຂົ້າໃກ້ຫຼາຍ.
ອ້າວ
ກິນກ້ອງແລ້ວ.
ຢາກກິນໄຕ ອ້າວ ກິນຕົວເອງ.
ກິນຕົວເອງ. ຕາຍ ຕາຍ.
ອ້ຳ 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 ອ້ຳ.
ຕາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນກ້ອງ. ນີ້ຮ້ອນບໍ່? ບໍ່ຫຳຮ້ອນຢູ່ບໍ່? ຫຼາຍຮ້ອນຢູ່.
ເບິ່ງດູ.
ໃສ?
ນີ້ ມາເບິ່ງທາງນີ້.
ເອີຍ ມາເຫັນບໍ່?
ເຫັນ.
ໂອ້ ຮ້ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ລູກປືນ ລູກ.
ໂອ້ຍ ເຂົາໄລ່ເງິນ ແມ່ເຖົ້າເຈົ້າໄລ່ເງິນໃຫ້ຂ້ອຍຜິດ ເວົ້າວ່າ 2 ລ້ານ 8 ແສນ.
ເທົ່າໃດບາດນີ້? ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີການຜິດພາດເລັກນ້ອຍ ເພາະວ່າຊິເອົາຕາມວ່າສັ່ງ 30 ແລ້ວເບຍບໍ່ພໍ ອັນເງິນບໍ່ພໍຄ່າເບຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ກໍເລີຍຕ້ອງເອົາຕາມເງິນວ່າຊັ້ນ. ນີ້ກະອັນນັ້ນຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຮ້ອນ ຮ້ອນ ຊ້າງນ້ອຍກໍຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນສຸດຍອດ ເຫື່ອແຕກເຫື່ອແຕນ ໂອ້ຍ ຮ້ອນແຮງບໍ່ຄັບນະ. ກິນບໍ່ນ້ຳນີ້ ກິນບໍ່?
ກິນ. ມັນເຂົ້າເດັ່ນແລ້ວ.
ມັນເຂົ້າເດັ່ນ ເອີ ມັນຍັງບໍ່ເຈັບຄໍເດ້. ບໍ່ຖາມວ່າມັນເຈັບຄໍເຂົາວ່າ ວ່າຢ້ານເຈັບຄໍ. ເອີ ເອົ້າ <laughs> ມາເຮັດຕາຊັງເລີຍ. ຫຍອກ ຫຍອກ ມີການຫຍອກກ້ອງຕົວເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຫຍອກຕົວເອງ. ນີ້ ບັກຫຳ ບັກຫຳຊິໄປໃສຕໍ່? ບັກຫຼ້າຊິໄປໃສຕໍ່?
ເຮືອນອ້າຍແບດ.
ເຮືອນອ້າຍແບດ. ຢູ່ໃສ?
ໃໝ່
ຢູ່ໃນໃສ? ຢູ່ໃນໃສ?
ເອີ ນ້ຳມັນ.
ໃສບໍ່ທັນເບິດນ້ຳມັນ? ຮະ?
ນ້ຳມັນ.
ມາຕອນຄ່ຳໆ ລົດກໍຊິຫຼາຍແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບັນຍາກາດຮ້ອນແຮງ ຍັງຮ້ອນ ຍັງຮ້ອນຢູ່ເນາະ.
ฮ้อนแฮงบรรยากาศ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
15,000.
ยังแล้ว
แล้วล่ะพี่น้อง
เอาแพงหลาย บ่แย่งหมู่บ่หลาย ไป ขอบใจ
ไป เมือพ้อกันอยู่เฮือนต่อ
ลากลับบัดนี้
ตะกี้ว่าสิเมือเลยพี่น้อง เมือบ่ได้
เออ บักหำสิเอาโลด
ไปแล้ว ควัก ควัก เอา เข้าประตูหนีบ <laughs> ประตูสิหนีบเพิ่นพี่น้องเอ้ย นานเข้าจักเทื่อ พี่น้องเบิ่ง
เอาตัวใด ใส่ถุงเนี่ย ใส่ถุง
โอ้ย อยากใส่กะต่าพุ้นได๋
ใส่กะต่า
นี่กะต่า เอาตัวนี้บ่
พี่ กะต่า
เอาตัวใด เอานี่บ่
กะต่า โดย กะต่า โดย กูน้อยโพด
เอ้ย อยากเอาตัวใด โอ้ย พี่น้องดีใจพื้น เป็นเอือกเอือก พู้นไปแล้วพี่น้อง
มันแม่นบ่ได้กิน เอาจบดีลูกหล่ะ
มันบัว
ฮะ
มันบัว
มัน
ตัวนี้มันบัว
มันบัว ตัวใดซะ เอาเลาะ เลาะเอา เลาะเอา
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดู ป๊าดโธ่
เอาบ่อื่นก็บ่เข้า จะเข้าแต่ซื้อ
ได้จักอันน่ะ ได้จักอันแล้วน่ะ
ได้จักอันแล้ว
ป๊าดโธ่ ดีใจแฮง เอาตัวใดอีก บ่หำจะเอาตัวใดอีก ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ป๊าดโธ่ เสร็จ จับไปแล้วพุ้น
ก็คักได้กะต่านะ
<laughs> สองหู สองหู อยู่สองหู <laughs> เอาหยังอีกอะนะ
เผ็ด
มันเผ็ด โอ้ย มาม่าบักหำก็มี มาม่าอยู่เฮือนก็มี ไป ไปพู้นไป
ปลาหมึกก็มี
ไป ไปเอา หยิบเป็นหยิบพี่น้องเอ้ย
มันเบื่อ ดูมันเบื่อ
มันเบื่อ เอาเบิ่งดู แม่นบ่ มันมีในอยู่บ่
ดม
ช็อกโกแลต
ใส่
ใส่อีกแล้ว เอา พอ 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 เพิ่นอยากเลิกเลยได้ บักหำซื้อเหิงโพด มันกายโมงแล้ว
ไปต่ออีกแล้วพี่น้อง พุ่นได้เล็งพุ่นได้
ยัง
บ่ได้ บ่ได้ บ่ยอมตัวนี้
เนี่ย
ยังไอศกรีมมันพี่น้อง เฮ้อ โอ้ย ดีใจเป็นบับบับ อันนั้นบ่ เอาตัวนั้นบ่
ของเฒ่าเฮาเด้
ของเฒ่าเฮา
ของเฒ่าพี่ ให้ใจแน่
ของเฒ่าเฮา เออ
เออ นี่ใส่กล่อง
ใส่มาทำไว้ เออ โอ้ย
เออ ใส่กระต่า
ไปบาดนี่
โอ้ย พอลูกหล่ะ
ไปแล้วพี่น้อง ไปคิดเงินแล้วเบิ่งดู <laughs> เฮ็ด
เอาเงินจ่าย เอาเงินจ่าย
ถอดเกิบคักแน่เด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่ถอดได๋ เข้ามา
เงินจ่ายให้เพิ่นเด้อ คูณไปสอง
สอง เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพิ่นไล่เงินก่อน
เพิ่นไล่ก่อน
ไปพี่น้องเอ้ย ไปถ่าเอา ไปถ่าเอา ถ่าเอาเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เพิ่นหิ้วมาแล้วพี่น้อง ทีลี่ ทีลี่มาแล้วพุ่น ปาด ยกขึ้นดู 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 เออ บ่เปื่อย บักหำได้หยังเบิ่งดูหา ให้เบิ่งแน่
หำได้หยังเข้าเซเว่น
ฮะ บักหำได้หยังน่
ะ หำได้หยังเข้าเซเว่น ฮะ เดี๋ยว เอ
อ ไป ไป
เออ มื้อแลงให้แม่เบิ่งเด้อ มื้อแลงให้แม่เบิ่งเด้อ
ไปพี่น้อง ขึ้นแล้วพุ่น กระจุกกระจุยขึ้นแล้วพุ่น ขึ้นได้บ่น้อ ไปพี่น้องไป พี่น้องเอ้ย เข้าเซเว่นบ่ลืมถิ้มเกิบพี่น้อง <laughs> ไอ้เต้น้อยถิ้มเกิบได้ของบักหำเลย ไปย่างไป ไปย่างไป
เกิบหมูน้อยเถอะ
เออ เกิบอยู่เฮือน ไป เออ
หมูหาดี
เออ เออ เอาเกิบอยู่เทิงเฮือนไป ไป ไปย่าง ไปย่าง พี่น้องเอ้ย ได้มาจ้างเป็น ได้แนวอยู่แนวกินบัดเสียเกิบ ไป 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 ย่าง ย่าง
กูไปก่อน
เออ ไปเอาอยู่เทิงเฮือนไป มาจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย ไปย่างไว้ ย่างไป ติวถ่าแล้ว ปะปานี่ปะ ติวถ่านำ ติวถ่าอันนี้ปะ ย่างไว้เด้อ ไปย่างไป ไปย่าง ย่าง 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 บักหล้าคนฮู้ได้นี่ ไปแล้วพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ไปแล้ว ไปเด้อ ท่าย่างเกิบเสีย